Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาทำนายดวงชะตา คนที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำช่วงเดือนกันยายนกันนะ ว่าดวงของคุณนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้น อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อยากให้ชาววันอาทิตย์ทุกๆท่านได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ ชาววันอาทิตย์นะคะไพ่ตัวตนของคุณขึ้นมาเป็นสิบถ้วยนะสิบถ้วยเนี่ยมันบ่งบอกว่าตอนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุข ช่วงเวลาของความสุขนะคะ ความอบอุ่น ความสมบูรณ์ ความลงตัว รวมไปถึงความสำเร็จที่มันกำลังจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ เรามีโอกาสที่จะได้ทำงานหรือทำอะไรบางอย่างเนี่ยร่วมกับผู้คนที่ มีความมากมายหลากหลาย ดึงดูดคนที่เรารู้สึกว่าเราอยู่ด้วยเรามันมีความสุข คุณกำลังจะได้พบกับพลังงานบวกนะคะ พบกับสิ่งดีๆที่เข้ามากระตุ้นทำให้คุณเองเนี่ยเกิดพลังงานบวก เกิด การกระตือรือร้น มีไฟขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเห็นถึงพลังงานของชาววันอาทิตย์นะ หลายๆท่านอาจจะมีการไปเรียนต่อศึกษาต่อ หรือพยายามหาช่องทางใหม่ๆในการผลักดันตัวเองให้ไปในจุดที่ดีกว่านะคะ พยายามเหมือนเรียนรู้ทบทวนมองหาข้อดีข้อเสียเพื่อที่จะเอามาปรับตัว ยอมรับกับความจริง ยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ มาส่องกระจก มาสะท้อนดูตัวเองว่าตัวเราเองเนี่ยมีความสามารถมี แรงในการรับมือมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็เริ่มปลงปล่อยวางมากขึ้นนะ มันเลยทำให้คุณเนี่ย มีความสุขมากขึ้นในช่วงเดือนกันยายนนี้ The Wheel of Fortune เนี่ยนะคะบ่งบอกถึงกงล้อที่มันหมุนเวียนเปลี่ยนไปข้างหน้าและ เรื่องราวดีๆที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ความสำเร็จที่มันกำลังจะเกิดขึ้น จะเป็นจุดที่ผลักดันให้คุณเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นครั้งใหญ่ในชีวิตนะคะ จากหลังมือเป็นหน้ามือจากเรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดี มีเรื่องราวดีๆที่ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวคุณเองกลับมามีคุณค่าอีกครั้งหนึ่งนะ ชาววันอาทิตย์ The Chariot บ่งบอกว่าเหนื่อยนิดนึงนะคะ เหนื่อยแต่มีความสุขอย่างแน่นอน ความเหนื่อยที่คุณจะต้องเจอเนี่ยอาจจะเป็นเพราะคุณจะต้องทำอะไรที่มันแข่งขันกับเวลา แข่งขันกับโอกาสที่มันเข้ามาเนี่ยคะโอกาสที่พุ่งเข้ามาเนี่ยถ้าคุณจะปล่อยผ่านไป หรือไอเดียที่มันมีในช่วงนี้ ถ้าคุณจะเก็บเอาไว้ก่อนบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ทำให้เกิดความสำเร็จเกิดขึ้นก็ได้ เพราะฉะนั้นมีโอกาสมีจังหวะมีไอเดียดีๆ แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ลำบากมากจนเกินไป ควรที่จะรีบลงมือทำเลยนะคะ จริงๆยังแอบเห็นถึงความเหนื่อยนะ แต่อย่างที่บอกไปเนาะ คุณจะเหนื่อยอย่างมีความสุขนะคะ ถึงมันจะมีหลายเรื่องให้คุณต้องได้จัดการ มีหลายอย่างให้คุณต้องได้รับมือ ทำแข่งกับเวลาแข่งกับคู่แข่ง แต่มันเป็นช่วงเวลาที่ดีอะค่ะ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะลงมือทำได้เลย และให้เห็นถึงพลังงานที่เป็นพลังงานบวก ความมีไฟที่เกิดขึ้นในตัวตนของชาววันอาทิตย์เนี่ย มันจะทำให้เกิดความสำเร็จสมหวังอย่างแน่นอนนะคะ เรื่องหน้าที่การงานอย่างที่บอกไปเนาะ เราจะมีโอกาสได้ทำงานร่วมกับคนอื่น ทำงานกับคนวงกว้าง ทำงานบนโลกออนไลน์ ทำงานอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่า เราได้ทำงานร่วมกับครอบครัว หรือมีลูกน้องมีบริวารเข้ามาเนี่ย แล้วเราคบกันแบบเป็นคนในครอบครัว บางทีก็ต้องระวังว่า คนที่เข้ามาอาจจะไม่ได้เป็น พลังงานที่หนุนนำหรือส่งเสริมคุณสักเท่าไหร่ หรือเข้ามาอาจจะเป็นตัวถ่วงให้กับคุณด้วยซ้ำนะคะ จะสัมผัสได้เลยว่าคนที่เราจะไปขอความช่วยเหลือหรือคนรอบข้างของคุณเนี่ย เขาดูเหมือนเฉยๆ เอื่อยๆ นิดนึงนะคะ หรืออาจจะได้ทำงานร่วมกับคนที่เกียจค้าน ได้อยู่รอบข้างกับคนที่เขาไม่ค่อยมีไฟเท่าไหร่ ไอ้ช่วงเวลาที่คุณกำลังมีไฟแต่คุณไปเจอกับคนที่มีพลังงานลบหรือคนที่ไม่ค่อยมีไฟในการทำอะไรเนี่ย บางทีมันก็จะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยๆ เบื่อๆ ที่ต้องมาคอยใช้ความคิดในการจัดการผู้คนเหล่านี้ด้วยนะคะ บางทีเวลาที่เราจะขอคำแนะนำขอคำปรึกษาอะไรเนี่ย ก็จะเห็นได้ชัดนะว่าเหมือนคนที่คุณ จะขอความช่วยเหลือเนี่ย เขาดูไม่ค่อยสนใจ ดูไม่ค่อยใส่ใจคุณสักเท่าไหร่ บางทีมันก็ขอความช่วยเหลือใครไม่ได้ ก็จำเป็นที่เราจะต้องมาลงมือทำเอง มันก็จะเหนื่อยขึ้นนะคะ เป็นทวีคูณเลย ทีนี้จะเหนื่อยมากนะ เหนื่อยแบบ เหนื่อยจนรู้สึกว่าเราไม่ได้พักนะคะ เหนื่อยจนรู้สึกว่าหัวหมุนต้องจัดการหลายอย่างนะคะ เอ่อ เขาเรียกว่า ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ ทำหลายอย่างหมุนหัวหมุนนะคะ เออ ทำงานตัวเป็นเกลียว หรือว่าแบบมีเรื่องให้เราต้องคิด มีเรื่องให้เราต้องจัดการเนี่ย จนมันยุ่งไปหมด แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะ ปล่อยวางได้ด้วย ปล่อยวางในที่นี้หมายความว่า คือโอกาสที่มันเข้ามาเนี่ย แล้วมันเป็นโอกาสที่คุณประเมินแล้ว จากที่คุณศึกษา จากที่คุณเหมือน เรียนรู้มาเนี่ย คุณมองว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดี เพราะฉะนั้นคุณก็ไม่สามารถที่จะปล่อยให้โอกาสตรงนี้มันหลุดมือไปได้ ก็จะเห็นถึงความที่คุณจะทำงานหนักมากขึ้น บางคนเนี่ยทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำนะคะ ทำงานหลายอย่าง ทำทั้งงานประจำ ทำทั้งงานเสริมงานออนไลน์ พยายามเหมือนทำให้ชีวิตตัวเองมันมี ความเขาเรียกว่าทำให้ชีวิตตัวเองมีคุณค่ามากขึ้นเนาะมองในเรื่องของความมั่นคงมองในเรื่องของเม็ดเงินนะคะการที่เรามีเงินมากเท่าไหร่หรือการที่เรามีความพร้อมที่เราจะใช้จ่ายได้เนี่ยคุณมองว่าใน เรื่องเงินเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องสำคัญนิดนึงนะคะก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่าในช่วงเดือนกันยายนนี้เนี่ยคุณจะเห็นเรื่องของเม็ดเงินเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นอะไรที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วเราไม่คุ้มเราก็จะไม่ทำแต่อะไรที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วมันทำแล้วมัน คุ้ม นะคะเราก็จะทำช่วยเหลือใครแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่มีผลประโยชน์อะไรคือคุณไม่ได้ว่าต้องการผลประโยชน์แต่อย่างน้อยเนาะ การไหว้วานการขอความช่วยเหลือ คือเราช่วยเหลือกับคนที่เขาไม่เห็นแก่ตัวกับเราเนี่ยคุณทำได้แต่ว่าถ้าคุณประเมินแล้วว่าใครที่ไม่มีน้ำใจต่อคุณเลย คุณก็จะไม่ค่อยอยากที่จะสนใจเท่าไหร่ นะคะ สองไม้เท้าราชินีไม้เท้าสี่ไม้เท้านี่มันบ่งบอกอยู่แล้วว่าปลายทางของคุณนะเดือนกันยานี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะคิดวางแผนอะไรก็ตามความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะชาววันอาทิตย์คุณจะเกิดความสำเร็จเกิดความสมหวังเกิดความมั่นคงทุกอย่างเป็นไปตามเป้าหมายที่เราต้องการนะคะแล้วก็สามารถจัดการทุกอย่างได้เป็นอย่างดีถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยถึงแม้ว่ามันอาจจะลำบากเกี่ยวกับเรื่องของคนรอบข้างบริวารนะแต่ว่าคุณก็มีไฟมีพลังงานบวก มีประสบการณ์นะคะมากพอในการรับมือในการจัดการคุณสามารถรับมือไหวคุณจัดการได้นะ ที่สำคัญเนี่ยอย่างที่บอกไปนะคะก็ต้องระมัดระวังด้วยว่าในช่วงเดือนกันยายนนี้เนี่ยเราจะมีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้น ไม่ใช่ว่าการอยู่กับครอบครัวมันไม่ดีนะคะแต่ว่าในช่วงเดือนกันยายนนี้เนี่ยชาววันอาทิตย์การที่คุณได้อยู่ใกล้ครอบครัวการที่คุณได้อยู่ใกล้กับพี่น้องครอบครัวพี่น้องหรือว่าใครก็ตามที่เราคบกันเป็นพี่เป็นน้องบางทีเขาจะมาขอความช่วยเหลือจากคุณก็อาจจะมีบ้างเนาะเรื่องเงินเงินทองทองเห็นว่าคุณมีน้ำใจมีเมตตานะคะพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือบางทีก็อาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือจนไม่ได้เกรงอกเกรงใจทำให้คุณอาจจะมีความลำบากใจเกิดขึ้นเป็นพักๆนะแต่ว่ามองเห็นถึงการที่คุณเหมือนมีไหวพริบมากพอในการปฏิเสธชาววันอาทิตย์อะค่ะด้วยความที่คุณเป็นคนตรงไปตรงมาคุณเป็นคนชัดเจนแต่คุณก็เป็นคนที่เนื้อแท้คุณเป็นคนที่ขี้สงสารมีน้ำใจต่อผู้คนบางทีเราก็เหมือนถนอมความรู้สึกคนอื่น นะคะไอการถนอมของคุณเนี่ยคุณจะเป็นการหนีปัญหาใครมาขอหยิบยืมเงินคือคุณก็จะเลือกที่ไม่คุยด้วยเนาะนิ่งไปเงียบไปไม่คุยไม่อยากคุยอะไรกับใครทั้งนั้นไม่ปฏิเสธด้วยนะแต่ก็ไม่คุยไม่อยากทำลายความรู้สึกใครสถานการณ์มันก็จะเป็นแบบนั้นนะคะแต่อย่างที่บอกไปเนาะ มันจะมีความสุขแหละมันจะมีความสุขในจุดที่คุณอยู่ในจุดที่คุณคุณยืนนะในทุกอย่างที่เราทำนะถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคมีเรื่องดีไม่ดีเข้ามานะคะ เอ่อ สับเปลี่ยนกันไปคือมันไม่ได้มีแต่เรื่องราวดีๆนะในเดือนกันยายนนี้เนี่ยคุณก็เจอทั้งคนที่คิดไม่ดีกับคุณหรือว่าเจอกับอุปสรรคระหว่างทางแต่คุณนะคะ The Chariot อ่ะคุณเหมือนมีความกล้าหาญมีความเข้มแข็งมีความเด็ดเดี่ยวพอในการที่จะจัดการว่าเราจะต้องควบคุมให้มันไปในทิศทางไหน มองถึงความสำเร็จมองถึงความมั่นคงมองถึงเป้าหมายชีวิตที่เราคาดหวังเป็นหลักและเราก็ไปถึงปลายทางนั้นด้วยนะคะชาววันอาทิตย์โอเคค่ะขอบคุณนะคะในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะถ้าชอบนะคะในการอ่านไพ่ก็กดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยสวัสดีค่ะ